โอ้ตายแล้วมั้ง สงสัยจะตายแล้วมั้ง อะจิกระจึงกระจึงกระจึงกระดึงกระดึง เอาละค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะก็ตามคำเรียกร้องเลยค่ะว่า รีวิวนะห้องน้ำนะคะหรือว่าบาทรูมนะคะ ของน้องฟ้าใสให้หน่อยซึ่ง น้องคนนี้ขอมันนานมากขอแม่เกือบทุกวันนะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วถ้าแม่ไม่จัดให้เนี่ยก็จะเป็นการทำร้ายน้ำใจน้องกัน มากจนเกินไปนะคะวันนี้แม่ว่างห้องน้ำสะอาดน้องฟ้าใสไม่อยู่ แอบมาเดี๋ยวนางจะ ไม่ให้รีวิวห้องน้ำนะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่าห้องน้ำน้องฟ้าใส หน้าตาเป็นยังไงนะคะห้องน้ำในอเมริกาเป็นยังไงเข้าไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมห้องน้ำของน้องก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เข้ามานะคะ ตรงนี้ จะเป็น ช่องแอร์ผ่านเข้ามาในห้องน้ำก็มีแอร์นะคะหน้าร้อนก็ไม่ต้องกลัวร้อน บ้านหลังนี้ทั้งหลังแอร์หมดเลยนะคะ มีแอร์เข้ามาทางนี้เนาะช่องนี้ นี่ค่ะ ช่องแอร์เข้ามานี่เย็นมากเลย ถ้าเป็นหน้าหนาวก็จะเป็นเขาเรียกว่า ฮีทนะคะความร้อนจะออกนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะหนาวในห้องน้ำ นะคะหน้าหนาว ค่ะ ก็จะมีพรมอยู่ข้างหน้านะคะ แล้วก็ผ้าเช็ดตัวของน้องแขวนตรงนี้นะคะแล้วก็ ห้องน้ำ มีโถ มีถังขยะอยู่ตรงนู้นนะ special มีที่ฉีดก้นด้วยคุณผู้ชม ห้องส้วมในอเมริกาปกติไม่มีนะคะแต่ว่าอันนี้คุณดาเรนทำให้เพราะว่าคุณดาเรนชอบ ที่ฉีดก้นนะคะห้องน้ำเมื่อกี้ก็มี ขยับมาตรงนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นอ่างอาบน้ำของน้องนะคะ ซึ่งอ่างอาบน้ำนะคะคุณผู้ชม ตรงนี้จะมีเขาเรียกว่าที่กันเปียกนะคะเนี่ย เป็นผ้าม่านกันเปียกเนาะ เวลาเราอาบอ่างเราก็เอาออกมาแบบนี้นะคะ เราก็เปิดน้ำให้เต็มอ่าง เนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่ที่โคโลราโดนะคะ อ่างห้องน้ำเนี่ยจะเป็นอ่างอาบน้ำเกือบทุกที่เลย จะมีน้อยที่ไม่มีอ่างอาบน้ำ เพราะฉะนั้นที่โคโลราโดเนี่ยจะมีอ่างอาบน้ำนะคะ ไปดูกันค่ะว่าน้องใช้แชมพูอะไร คือจริงๆแล้วน้องก็เปลี่ยนแชมพูแล้วแต่นะคะ ไม่ได้ใช้ประจำตลอด ตอนนี้ที่น้องมีนะคะ ใช้ก็เป็น อันนี้ก็เป็นครีมอาบน้ำที่น้องใช้นะคะ โอเลนะคะ Ultra Moisture Shea Butter นะคะ แล้วก็แชมพูแพนทีนตัวนี้นะคะ แล้วก็ครีมนวด ชุดเดียวกันเลยนี่ของน้อง ข้างบนก็จะมีฝักบัวนี่นะคะคุณผู้ชม อาบน้ำก็คือห้องอาบน้ำห้องนี้เป็นของน้องคนเดียว ดูแลทำความสะอาดเองนะคะ แม่ไม่ชอบให้รก ถ้ารกนี่ก็จะโดนบ่นถัดมาคุณผู้ชมนี่ก็จะเป็นตู้เก็บของ แล้วก็ตากผ้าเช็ดตัวได้อีกตรงนี้นะคะ นี่นี่ก็จะเก็บของ ของของน้องนะคะ ก็จะมีหลายๆอย่าง ยาบ้วนปากนะคะ เอ่อของใช้ส่วนตัวนะคะคุณผู้ชมก็นี่แหละค่ะ แล้วก็นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะมีกระดาษทิชชู่นะนะคะ ถ้าเกิดหมดก็ต้องเติมเอง เพราะว่าใช้ห้องนี้คนเดียวเนาะ แล้วก็นี่ สกุชชี่ของน้องคุณผู้ชม น่ารักไหม นางบอกเอามาอาบน้ำด้วย สกุชชี่ สกุชชี่ แล้วก็นี่น้ำยาล้างมือนะคะ ทุกครั้งเข้าน้ำต้องล้างมือ แล้วก็เช็ดด้วยผ้านะ คุณผู้ชมก๊อกน้ำนะคะ ก็จะมีฝั่งนี้ร้อน ฝั่งนี้เย็นนะคะ ถ้าร้อนเนี่ยร้อนมากนะ จะบอกให้ แล้วก็ก๊อกน้ำที่ที่โคโลราโดนะคะ จะมีทั้งร้อนและเย็นตลอดเลยนะคะ แล้วร้อนเนี่ยร้อนมาก เวลาคุณเปิดอ่ะ ตอนแรกมันจะไม่ร้อน ไปปล่อยไปสักพักหนึ่ง มันจะร้อนบางทีลวกมือเลย เพราะฉะนั้นให้ระวังให้ดีนะ เพราะที่นี่อากาศมันหนาว เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่อ่างล้างมือตามห้องน้ำสาธารณะเนี่ย ก็จะมีน้ำร้อนเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นเปิดอย่างละครึ่ง เปิดอย่างละครึ่งผสมกันก็จะเป็นน้ำอุ่นพอดีนะคะคุณผู้ชม เอาละค่ะ เดี๋ยวมาดูตู้ตรงนี้ก่อนเนาะ ตู้ซิงค์ข้างล่างนะคะ อันนี้ก็จะเก็บอุปกรณ์สำหรับ refill นะคะ ก็คือถ้าอะไรหมดก็เอาจากตรงนี้ได้นะคะ เห็นไหมคะ มีกระดาษเช็ดชู่นะคะ เอาไว้เช็ดก้น กระดาษเช็ดชู่ต้องบอกเลยว่าที่นี่กระดาษเช็ดชู่แบบนี้เอาไว้เช็ดก้นนะคะ ส่วน napkin เอาไว้เช็ดปากเนี่ยต่างกันนะ ฝรั่งที่คนอเมริกาไม่ใช้ กระดาษเช็ดชู่เราเช็ดปากนะคะ เขาใช้อีกแบบหนึ่งเช็ดปาก เอาละค่ะ คุณผู้ชมมาดู ตู้สุดท้ายที่เราจะรีวิวของน้องฟ้าใสนะคะ ก็จะเป็นกระจกนี่แหละค่ะ บานนี้นะคะ มันไม่ธรรมดานะคะพอเปิดมานะคะคุณผู้ชม มาดูว่าสิว่ามีอะไรอยู่ข้างในนะคะ นี่แหม เอาละค่ะคุณผู้ชมเข้ามานะคะ ก็จะมี อุปกรณ์ทำความสะอาดหน้าของน้องนะคะ ก็จะมีตัวนี้ Clean and Clear นะคะของน้อง ใช้ตัวนี้แล้วไม่ก็ใช้ตัวนี้นะคะ มีสองแบบ ดรมนตรีนะคะ หรือไม่ก็ วันไหนเขาแล้วแต่เขาอยากใช้อะไรเขาก็ใช้นะคะ แล้วเขาก็จะมีล้างหน้าเสร็จนะคะ เขาก็จะมี ครีมโอเลนะคะ แล้วก็ มีวาสลีน มียาสีฟันสองแบบ แล้วเราก็ต้อง ใช้ไหมขัดฟันนะคะ ทุกทุกก่อนนอนทุกวันไม่รู้ว่าใช้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวแอบดูนะ แล้วก็จะมีอะไรเนี่ย ยางมัดผมลิปสติก มียางมัดผม มีลิปสติกนะคะ มีแป้ง แบบทำความสะอาดหน้าก่อนล้างหน้านะคะ มีแปรงสำรองนะคะคุณผู้ชมก็เนี่ย ของน้องฟ้าใสทั้งหมดเลย ซึ่งเราต้องดูแล น้องต้องดูแลเองหมดเลย เอาละค่ะคุณผู้ชมเป็นยังไงบ้างคะ bathroom นะคะของ เด็กวัยรุ่นไทยในอเมริกานะคะ แล้วก็ที่โคโลราโดเนี่ยหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะคุณผู้ชม อันนี้ก็ปล่อยให้น้องเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบห้องนี้คนเดียวไปเลยนะคะ เพราะว่าน้องใช้คนเดียวนะคะ เพราะว่าวิกกี้เนี่ยก็จะมีห้องน้ำใหญ่นะคะ อยู่ในห้องนอนก็ไม่ต้องมาใช้กับน้องนะคะ ก็นี่แหละค่ะคุณผู้ชมห้องน้ำของคนอเมริกาก็จะเป็นแบบนี้อย่างที่วิกกี้บอกนะคะว่าน้ำมันจะมีทั้งร้อนแล้วก็เย็นนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเปิดน้ำเย็นเนี่ยมันก็จะเย็นมาก เปิดน้ำร้อนก็จะร้อนมากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นให้ระวังนะคะ ถ้าใครมาอเมริกาเนาะใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe ให้วิกกี้ด้วยนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เราสองคนแม่ลูกด้วย ช่วงนี้ก็ไม่สบายเจ็บปากคุณผู้ชมอืมนะคะ เป็นร้อนในนะคะ เดี๋ยวยังไงวิกกี้จะต้องไปอาบน้ำนอนแล้วนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย